เดี๋ยวมาสอนถักน้องแคนตัสนะคะ เป็น พวงกุญแจแบบนี้นะ ไหมจะใช้ไหมอีเกิลนะคะ เข็มก็ขนาด 2.0 2.0 หรือจะก็คือเข็มเขาเรียกว่าเข็มบางยี่ห้อ มันก็จะขนาด 1.5 หัวมันจะเท่ากัน แต่ละยี่ห้อมันจะไม่เหมือนกันนะ ก็เอาเป็นว่าตามที่เราถนัดเนาะ เดี๋ยวเราจะถัก กระถางก่อนก็จะมีกระถาง ตัวเนี้ย ใช้ไหมอีเกิลเหมือนกัน ส่วนตัวเนี้ย จะใช้ไหมเส้นเล็ก ไหมเส้นเล็กถ้าใครยังไม่มีนะคะ ให้ใช้ เส้นด้ายเนี่ย ด้ายเย็บผ้าเราเนี่ย แบบเนี้ย อันนึงก็ประมาณ8 บาท 10 บาทนะคะ ซื้อแบบนี้มาก่อน ก็เอามาเนี่ย มา รวมกันสัก4เส้นนะคะ 4เส้นก็จะได้ขนาดเส้นประมาณเส้นเท่าเบอร์20เป็น4เส้นควบนะก็จะได้เส้นเท่าเบอร์20แต่ถ้าต้องการดอกเล็กกว่านี้ก็ใช้3เส้นนะคะ อันนี้เราจะ เขาเรียกว่าใช้ขนาดเท่าไหนก็ได้ เราก็ใส่จำนวนเข้าไป ก็อย่าเพิ่งไปซื้อไหมม้วนใหญ่นะคะ คนที่เพิ่งหัดเนาะ จะได้ ยังไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ แต่ว่าไหมตัวเนี้ย ยังไงก็ต้องซื้อมาก่อน ใช้สีน้ำตาลนะ มันจะมีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อน สีโอวัลตินนะคะ อันนี้จะใช้สีโอวัลตินนะ เขียวก็จะมีเขียวอ่อน เขียวแก่ เขียวใบไม้อะไรพวกนี้ ใช้เขียวไหนก็ได้นะ อันนี้เราจะใช้เขียวเข้มนะคะ แล้วก็จะมีมุกครึ่งซีกนะคะ เป็น ลูกตานะคะ แล้วก็จะใช้ เป็นใยสังเคราะห์ ใยสังเคราะห์เนี่ยก็จะยัดตรงนี้ หรือถ้าใครไม่ติดปัญหาอะไรก็ สามารถใช้สำลีก็ได้ สำลีถ้าใยสังเคราะห์เวลาซื้อมันจะซื้อประมาณ500 กรัมก็จะเป็นถุงใหญ่เลย แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ ตัวสำลีนะคะ สำลี แต่ว่าตอนเย็บเนี่ยมันจะเย็บยาก แต่ว่าตัวเนี้ยเราจะไม่ได้เย็บอะไรเลย เราไม่ได้แทงเข็มลงไปนะ ไม่ได้แทงเข็มเก็บด้ายเก็บหางอะไรพวกนี้เก็บหางได้นะ ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ ก็จะได้ลงทุนน้อยนะคะ แต่สำลีตัวนี้จะใช้ที่ตัวก้นกระถางนะคะ ตัวกระถางใช้สำหรับรองก้นนะคะรองก้นกระถางเพื่อให้มันแข็งแล้วก็ มันจะได้ไม่ฟูฟ่องออกมานะคะแต่ตัวเนี้ย ตัวแคนตัสเนี่ยก็จะใช้ตัวใยสังเคราะห์ อันนี้เราทำแบบนี้นะเราจะใช้2อย่างแต่ถ้าใครไม่มีซื้อสำลีมาก่อนถุงละ10 บาทอย่างเงี้ยเอามาใช้ก่อนได้นะ เพื่อที่จะประหยัดนะคะ ส่วนใครต้องการระบายสี เราจะใช้สีตัวนี้นะถ้าใครไม่มีก็ให้ใช้ตัวบัตรออนนะคะที่ปัดแก้ม หรือใครไม่มีก็ยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะ ถ้าใครต้องการสีแบบนี้นะคะสีแบบนี้นะ ให้เราเข้าไป ถ้าเราจะซื้อก็ซื้อใน Shopee หรือว่า Lazada ก็มีนะคะให้พิมพ์คำนี้ลงไปเลย มันจะมีหลายขนาดมี12สี มี24สี32สีอะไรเงี้ยมันมีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคานะคะก็เลือกใช้เอาแต่ถ้าใครยังไม่ค่อยมีตังค์สักเท่าไหร่นะ ยังไม่อยากลงทุนอะไรเยอะอะ ช่วงที่เราฝึกหัดนะคะให้เราใช้ปัดออนไปก่อนหรือว่าเรายังไม่ต้องใช้ก็ได้นะ อันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะเพราะว่าเวลาที่เราใช้สีก็จะมีคนถามว่าสีอะไรซื้อที่ไหนเนาะเวลาตอบใน คอมเมนต์ YouTube อะมันตอบยากอะค่ะก็เลยตอบในคลิปนี้เลยดีกว่า แล้วก็จะมีเข็มนะเข็มเอาไว้ เย็บ ก็คือมีติดไว้ก่อนนะคะเข็มมีติดไว้ก่อนเผื่อได้ใช้เย็บ มีห่วงนะคะห่วงกุญแจถ้าใครยังไม่มีถักโซ่เอาก่อนก็ได้นะถักโซ่ จะเป็นลักษณะนี้นะแล้วก็ตัวปืนกาวนะคะ ใครที่ยังไม่มีปืนกาวซื้อกาวยูฮูก่อนนะคะ กาวยูฮูก็หลอดหนึ่งก็ประมาณ 14-15 บาทนะคะ พันนิ้วนะเดี๋ยวเราถักกระถางก่อนนะคะ สอดเข็มไปในห่วงนะควักเข้ามา ถักโซ่1 2 3ถัก F นะคะในห่วงนะ เราจะถักทั้งหมดนะคะ20หลักนะคะ เราจะปักเข็มลงไปในนี้นะในห่วงแล้วก็ควักไหมเข้ามา แล้วเราก็ควักผ่านทีละ2ทีละ2เราจะนับเฉพาะหลัก F นะคะ เราไม่ได้นับหลักโซ่ นับหลัก F ให้ได้20หลักนะคะ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ดึงหางได้นะคะ ดึง ให้มันชิดกัน ปักเข็มไปที่ F แรกนะ วางหางด้ายบนเข็ม แล้วก็ควักผ่านเข้ามาจบแถว ถักโซ่ 3 แล้วเราก็พลิกงานกลับนะคะ พลิกกลับ ถัก F ลงจุด ตรงนี้ หางด้ายปล่อยไว้ก่อนนะ ถัก F ลงตามจุดนี้นะคะ จำนวน 20 หลักนะคะ เราจะต้องการถักให้มันเป็นทรงกระบอกนะ ให้มันเป็นทรงนี้เลย เราก็จะถักให้ได้ 20 หลักเท่ากันกับแถวแรกนะคะ ก็คือแถวที่2 3 4 เราจะถัก 20 หลัก โดยที่ให้เป็นทรงกระบอกขึ้นไป หางด้ายนะคะ เราถักทับมาเลย อันนี้มา ถึงกันแล้ว แล้วก็ได้20หลักแล้ว อันนี้หางด้าย อันนี้ตัดออก แล้วเราก็ พลิกแบบนี้นะ เพราะว่าเมื่อกี้เราถักด้านนี้เป็นด้านหน้านะคะ มาปักที่ตรง หัว F นะคะ ควักไหมเข้าไป ตอนควักไหมดึงด้วยนะตรงนี้ดึงด้วย ดึงให้มันตึงเนี่ยก็จะตึงนะคะถักโซ่ขึ้น3แล้วเราก็จะถักเหมือนกันนะคะ แถว3กับ4จะถักเท่ากันก็คือทุกแถวจะถัก20หลัก20หลักเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราถักไปเรื่อยๆนะจนจบแถวที่4นะคะ จบแถวที่4นะคะ ปักที่ตรงหัว F นะแล้วก็จบโซ่1นี่ก็ตัดออกได้เลย ตอนนี้ก็เก็บไหม เก็บไว้ ด้านนี้ เพราะเดี๋ยวเราจะพับมันลงนะคะ อันนี้เราแตะ เสร็จแล้วเราก็พับ เมื่อกี้แตะกาวที่หางได้นะคะไม่ให้มันหลุด แล้วก็พับลง ก็จะได้ กระถางแล้วนี่ตามนี้ ไหม ถักง่ายๆนะคะถักด้วยหลัก F